สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะฮะวันนี้พาคุณแม่นะฮะมาดูบ้าน ที่ครูวิทยาได้ เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
ขายฝากกันไปประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว
แปดปี
ก็เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยวันนี้ก็เลยว่าจะเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างครูวิทยาก็เลยฝากกุญแจมาให้หนึ่งดอก เดี๋ยวจะลองไขดูว่าใช่ไหมหลังนี้ ถ้าใช่ก็คือใช่นะฮะ นี่ แต่ก็เคยเคยผ่านมาอยู่แวบหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี อ่ะได้โอเค เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะฮะ จอดรถข้างหน้าโอ้ ตรงนี้มันเป็นท่อนถนนเส้นหลักนะ จากข้างหน้าน่ะมันจะเป็นถนนเข้ามา ไม่ไม่ไกลนะ เอฟ ซี
เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทร
หมู่บ้านเอื้ออาทร ถนนเส้นนี้คือเส้นหลักเข้ามา
โครงการ
จากข้างหน้าแล้วเข้ามาเลยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าซอยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะฮะ เอฟ ซี ว่าเป็นยังไงบ้าง บ้านที่
จากมาแปดปี
แปดปีผ่านไปคือหลังจากที่ ครูวิทยาเพิ่น หลังจากที่ครูวิทยาเพิ่นมีเขาเรียกว่า มีข้อ อันนี้กันอยู่
ทำสัญญากัน
ก็ คงหลายปีนะเขาก็เลยทิ้งทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ เหลือไว้เพียงของแล้วก็ไม่ได้ขนออกไปแต่ว่าก็เป็นการจากกันด้วยดีนะฮะ เอฟ ซี ก็ จากกันด้วยดี ท้ายที่สุดผ่านมา แปดปี ก็ อ่า ก็ได้มอบสิทธิครอบครองให้กับครูวิทยานะฮะ
ก็เลยมาดูให้
ก็เลยมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะผมไม่เคย อ่าเข้ามาดูในบ้านเอื้ออาทรนะฮะเพราะนี่เขาทำ ปกติบ้านเอื้ออาทรจะไม่มีข้างล่างใช่ไหม
ก็เหมือนมีเหมือนกันหมดแล้ว
อันนี้ผมว่าเขาทำใหม่
เพิ่มเติม
อันเพิ่มเติมใหม่อาจจะมีห้องห้องนี้อยู่
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ เอฟ ซี เป็นยังไงบ้าง
อืม
คือ
เป็นสิ่งที่หนักอกหนักใจมาก
อืมข้างใน คงต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดเยอะนะฮะ
ความสะอาดได้เติบเลย
เยอะเยอะอยู่ แต่ว่าก็ถือว่ากว้างนะ เอฟ ซี มองแบบว่า มองเป็นลักษณะเป็นห้อง ในเรื่องความสกปรกหรือว่าของที่มันรกรุงรังเนี่ยมันเป็นธรรมดาเลยแหละที่ เวลามันผ่านมาหลายปีเนี่ยแค่หนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ย บ้านมันก็ต้องรกอะไรอยู่แล้ว
เจ้าของเขาก็ไม่อยู่
เจ้าของเขาไม่อยู่เนี่ย เอฟ ซี เขาปรับปรุงนะฮะบ้านเอื้ออาทรอันนี้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างก็ถือว่าเย็นอยู่นะ แม่
อืม
ถือว่าเย็นอยู่นะ
เย็นบ้าน
เย็นกว่าเพราะว่ามันมี ข้างบนชั้นสองเนี่ยเป็นตัวบังแดดไง ข้างบนชั้นสองเป็นตัวบังแดด อันนี้เขาน่าจะทำใหม่นะฮะทำใหม่ทำชิด ทำชิดพื้นที่เลย
ทำเพิ่มเติม
เพิ่มเติมก็จะมีด้านหลัง ด้านหลังน่าจะเป็นครัวนะฮะ อืม ทำชิดพื้นที่เลย
ต้องจ้างเขามาทำสะอาดจะได้
เดี๋ยวไปดูข้างบน เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูข้างบนนะฮะ ก็เป็นบ้านเอื้ออาทร แบบ ทุกหลังนั่นแหละ ไม่มีอะไร เข้ามาดูข้างบนนะฮะ น่าจะต้องทำความสะอาดเยอะอยู่พอสมควร อ๋อ นี่ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผม มาเยี่ยมบ้านเอื้ออาทรนะ เคยเห็นแต่ใน ทีวี เห็นแต่ในภาพนะ ไม่เคยเข้า เข้ามาดู ก็ถือว่าโอเคนะ เอฟ ซี บ้านเอื้ออาทรเนี่ย หลังเล็กๆ อยู่กันไม่กี่คน อันนี้ถ้าปรับปรุงเนี่ย บางคนเนี่ยเขาเห็นเขาว่าเขาจะเป็นพวก renovate นะฮะ renovate renovate ให้เป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็มี อันนี้หนึ่งห้องนอน อันนี้อีกหนึ่งห้องนอน อืม ก็มาดูนะ เอฟ ซี คือ ดูแล้วโครงสร้างยังโอเคอยู่ แต่ว่าพวก ความเรียบร้อยต่างๆเนี่ย คงต้อง มาเก็บกวาดนะฮะ คงต้องมาเก็บกวาด รีบมานะ เพราะว่า ไม่มีไฟ ไม่มีไฟก็เดี๋ยวมันจะมืด ส่วนข้างหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนสวน
ต้นสลิงปิงมัน
โซนสวน โอ้ ได้ของแถมด้วย
ต้นสลิงปิง
เต็มเลย เอฟ ซี หนุ่น
นี่นี่มายืนตรงนี้ เยอะเลย
ทางไหนแม่
นี่
กินเปรี้ยวๆใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเน่งจะเก็บให้
อ่ะ
ทั่วโลกยังไงแม่
ให้ผอ.วิทยาขึ้นเลยผักหวาน อยากก็ซื้อกิน
นี่
ไหนกินกินกินดูดูสิ
กินได้ไหม <laughs> ผมว่าใช่นะ
เปรี้ยวไหมซิมดูสิ
อืม
<laughs> เปรี้ยวได้ใจเลย
เหมือนมะ เหมือนมะเฟืองแม่
มะเฟืองไม่เปรี้ยวนะ
เหมือนมะเฟือง คือมันจะ
เอามาให้ค่อยลูกหนึ่งน้ำลายออกแล้วนี่
นี่นี่แม่
ทำอะไรกินเนี่ย
จิ้มจิ้มเกลือ
โอ้โห
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวแก้ง่วงได้นะนี่
เปรี้ยวแกงง่วงเลย อืมเปรี้ยวมาก
ก็ก็ ก็แซ่บเฉพาะของ ต่างหากนะเปรี้ยวก็เปรี้ยวแซ่บอยู่ดิ
แต่ว่า
ถ้าจิ้มเกลือเค็มๆก็ได้กัน
แก้เสมหะได้นะหนึ่งว่าเพราะว่าเมื่อกี้นะมีเหมือนมีเสมหะพอพอกัดเข้าไปปุ๊บเหมือนกับว่า เสมเสมหะมันมันละลาย
อืม ทำให้น้ำลายแตกน้ำลายสอเลย
นี่เอฟซีนี่นี่ฮะ
เอาเก็บไปให้ไอ้แม่แม่ดีกิน
เอาไปให้ไม่ดีบ่ นี่นะฮะ
ไม่เคยกินนะเพิ่งกินครั้งแรกเลย
เยอะมากนู่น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  มาเจอของเด็ด เอฟ ซี นี่อู้ เต็มเลย
ถ้าสุกมันจะอร่อยไหมนี่
กว่าจะโตขนาดนี้มันมันนานนะแม่เนี่ยต้นแบบเนี้ย
มันตั้งลูกมันตั้งเล็กขนาดนี้บ่
โอ้ก็มาสำรวจนะฮะบ้านของ อ่าผอ.
ไปสำรวจสัมผัสดูเนาะ
วิทยา ใช่ใช่
เป็นความทุกข์ของเอ่อผอ.วิทยามาแปดปี ข้างบน
ตอนนี้ก็เคลียร์แล้วเรียบร้อย
เคลียร์แล้วเรียบร้อย
แม่มีคนมาดูทากพอดี
รีบไปรีบไป
รีบรีบกลับพอดี มีลูกค้ามานะฮะ
พระเจ้าท่า
โอ้โหเด็กๆ โอ้โหเด็กๆ
มาคุยกับน้อง
คุยกับน้องเหรอคุยกับน้องเหรอ โอ้
น้องแบบ
โอ้
ดูน้องอยากจะคุย
ดูน้องอ่ะน้องน้องดูพี่ อืม
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเมื่อกี้ไปดูบ้าน อาโหน่งมา
อาโน เป็นยังไงบ้าง
อู้
สภาพเป็นไงบ้าง
ก็ โครงสร้างบ้านอ่ะดีอยู่แต่ว่าข้างในต้องเก็บกวาดอีกเยอะ
มีคนแนะนำว่าให้เปลี่ยนกุญแจทุกทุกดอก
อ๋อ
แบบพวกลูกบิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออต้องเปลี่ยนนะ
ครับใช่ไหมลูก
เปลี่ยนนะคะปาโนง
เนาะ
เอฟซีบอกมาค่ะ
ใช่ไหม อืม พี่เกียว พี่เกียว เออ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับโอ้ ครับ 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 คุยกับ เอฟ ซี บอกครับ อืม ครับ เป็นไงบ้างครับ ครับ
เนี่ย
ครับ คุยกันเนี่ย
อ่า
อืม ครับ
อยากเดิน
อ่ะเดิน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 
เอ้ยบ่เห็นหน้ากันเลยมื้อนี้บ่เห็นหน้ากันเลยบ่คิดฮอดย่าบ่เออคิดถึงย่าไหมเอ้ย
ทักทายละพอละ
ทักทายฮู้แล้วก็อวยหน้านี้แหละเนาะ
ทักทายนิดเดียว
นะอารมณ์บ่จ่อยอารมณ์บ่จ่อยล่ะเออเออ
ถ่ายน้องก่อนจ้าเอ๋
หนึ่งสองสามเจ๊อีฮ่าเจ๊อีฮ่าเจ๊อีเจ๊อีอ่าตื่นแล้วเหรอลูกสลืมสลือเนี่ยเห็นหน้าพ่อเนี่ยเห็นหน้าพ่อไหมครับมิเกลฮัลโหลอยู่ทางนี้นี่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 ทำมานี่หันไปที่กล้องอ่ะเออหันไปที่กล้องหนึ่งสองสามเจ๊อีเจ๊อีเจ๊อีฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งตื่นแล้วลูกเพิ่งตื่นอ้าวง่วงแล้วทีนี้หาวละ
เอ้ย
หน้าพี่นี่
ทำไมหน้าคนละทรงเลยเหรอทำไมหน้าคนละทรงเลยเหรอพี่อยู่นี่ครับ
สวัสดีครับ
พี่อยู่นี่ค่ะ
นี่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 มองมองไปที่กล้อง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 
น้องอยู่นี่น้องอยู่นี่
นี่
น้องอยู่นี
มิ่เกล
พี่เกลคะ
ดึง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 
พี่เกลคะ พี่เกลคะ
เกลส่งจุดเลยนะ
ไป
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊
จุ๊บค่ะ
บฮัลโหล
จุ๊บค่ะ
มิสแกรน
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญปิ้วเจ๊เอ๋เออยิ้มหวานแล้วก็ยิ้มหวานส่งเอ้ยจุบไปทั่วเลย
นี่คน
จุบไปทั่ว
คนคนนี้จะเป็นบอดี้การ์ดให้น้อง
นะ
หน้าได้ไหมครับ
นะนะลูกเนาะ
เป็นบอดี้การ์ดให้น้องบ่ลูก
เนาะ
ตรงหน้าเข้มๆเหรอครับ
เนาะน้องมิเกลเนาะนะอุ้ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับยิงโอ้โหเหาะมาเลย
เอาบอดี้การ์ด
สวัสดีค่ะ
เอาบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดหน้าเดียว แม่แม่ก่อนแม่
แม่
แม่คะ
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 เออแม่คะ
แม่ เมื่อคืนก็นอนกับแม่
เออ คุยกับแม่ไหมเนี่ย
คุยกันเมื่อคืนแล้วก็บอกลูกว่าลูกตื่นผิดเวลานะล
โอู
ก
้
<laughs> ลูกตื่นกลางดึกอยู่นะลูก
โอ้ยหัวงอนงอนเนี่ย ถึงปะถึงถึงปะถึงปะถึงปะถึงถึงปะถึงปะถึงปะถึง
กระดึบกระดึบกระดึบ ข้าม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  กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบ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 เอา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 มาเอานี่มาเอานี่กระดึบกระดึบกระดึบ
พ่อเมียเลยเหรอเมีย